สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ต.แต้วชอบเทรด Channel สำหรับคนชอบเทรดค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แต้วจะมาพูดถึงกราฟแบบไหนน่าเทรดหรือไม่น่าเทรด และกราฟแบบไหนที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงสำหรับการเทรด แน่นอนว่าเวลาเราจะเทรด เราก็ต้องเลือกกราฟให้เข้ากับเทคนิคของเราก่อนใช่ไหม เพราะไม่ใช่ทุกกราฟมันจะเทรดได้กับทุกเทคนิค บางคนถนัดแบบกราฟเป็นเทรนด์ก็รอหากราฟที่วิ่งเป็นเทรนด์จะเทรนด์ขึ้นหรือเทรนด์ลงก็ได้ แล้วแต่เราถนัด หรือบางคนชอบแบบ sideway รอเล่นแบบ sideway เลย เปิดกราฟมาหาแต่ sideway อย่างเดียว บางคนอาจจะชอบเทรดกราฟแบบไม่มี volume ก็ได้ เพราะเขารู้สึกว่าเขาชอบที่จะเล่นกับพวก doji หรือกราฟในลักษณะนั้น หรือบางคนชอบกราฟสวิงแรง รู้สึกว่าการได้เข้าปลายไส้บนหรือปลายไส้ล่าง เป็นการทำกำไรสำหรับเขาได้ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ key คือเราจะต้องมีภาพกราฟในหัวของเราก่อนว่า โอเค ถ้ากราฟเป็นลักษณะประมาณเนี้ย ฉันจะเข้าเทรดเพื่อทำกำไร แต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่มีภาพนี้ในหัวนะคะ เปิดกราฟมาปุ๊บเป็นไง อยากเข้าออเดอร์เลย บางทียังไม่ทันตีแนวรับแนวต้านเลย ยังไม่ทันได้ดูเลยว่ากราฟวิ่งเป็นธงเป็นเทรนประมาณไหน กดเข้าออเดอร์ไปเลยปุ๊บ แพ้มาก็ตอบไม่ได้ ชนะมาก็บอกไม่ถูก เพราะเขายังไม่ทันได้เลือกกราฟเลย เป็นแค่อารมณ์อยากเทรดเฉยๆ หรือบางคนถึงขั้นว่าเปิดกราฟมาไม่ทันได้ดูด้วยซ้ำว่าเงินที่ตัวเองจะเข้าเทรดเนี่ยเป็นเงิน demo หรือเป็นเงินจริง หรือลงจำนวนเหรียญไว้เท่าไหร่ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเป็นเงิน demo เรากดไปปุ๊บชนะเป็นไง ดีใจ นึกว่าเฮ้ยเราได้กำไร ปรากฏปรากฏว่าขึ้นไปดูข้างบนเป็นไงคะ อ้าว เงิน demo นี่หว่า ไม่ทันได้ดูให้ดีก่อน หรือบางคนกำลังฝึก demo อยู่ ไม่คิดที่จะเทรดเงินจริงจนกว่าจะฝึกแล้วมั่นใจ ปรากฏว่าเงินข้างบนเป็นเงินสีเขียวค่ะ เป็นเงินจริง ใส่ไปไม้ละร้อยเหรียญหรือไม้ละสองร้อยเหรียญ กดปักแพ้ พอเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ อ้าว นี่มันเงินจริงนี่หว่า แพ้แล้วเป็นไงคะ รู้สึกเหมือนข้างในใช่ไหมคะ มันเฟล มันไม่โอเค คือเงินแบบอยู่ๆก็หายไปร้อยเหรียญโดยที่ฉันยังไม่ทันได้ตั้งใจอะไรเลย เห็นไหมคะ การเปิดกราฟมาสำรวจตัวเอง สำรวจกราฟ หรือการเลือกกราฟเนี่ย มีผลต่อการเทรดนะ ยิ่งเราเลือกกราฟที่มันเหมาะกับเทคนิคของเรา จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกำไรให้เราได้ค่ะ วันนี้แต้วเลยจะมาแนะนำหรือไกด์เป็นแนวทางให้ดูว่า กราฟแบบไหน ที่น่าเทรดหรือกราฟแบบไหนที่ต้องระมัดระวัง แต่นี่มันก็ตรงกับ เทคนิคของแต้วเองนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ลองนำไปปรับใช้กับเพื่อนๆดู แต่ก่อนจะไปดูกราฟกัน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แต้วก่อนนะคะ โอเค ไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูกราฟจริงกัน สำหรับแต้วแล้วกราฟที่ไม่น่าเทรดข้อแรกเลยคือกราฟที่จ่าย profit น้อยๆ อย่างเงี้ย จ่าย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซึ่งถ้าปกติอ่ะ มันจ่ายสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างเงี้ย น่าเทรดหน่อยเนาะ น่าลงทุนหน่อย คือเราลงทุนร้อยเหรียญ เราได้กำไรมา แปดสิบ เหรียญ อันนี้ make sense อันนี้น่าเข้าเทรด น่าเสี่ยงหน่อย แต่ถ้า กราฟแบบเนี้ย ให้เปอร์เซ็นต์แค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือให้เปอร์เซ็นต์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เราลงทุน หนึ่งร้อย เหรียญ ได้แค่ ห้าสิบ เหรียญเองนะ แบบนี้แสดงว่าระดับความเสี่ยงเราสูงเกินไป สมมุติเราเทรดไม้แรก หนึ่งร้อย เหรียญ ลงไปปุ๊บ แพ้ ไม้ที่สอง เราลง หนึ่งร้อย เหรียญเหมือนกันนะ ชนะ ได้กลับมาแค่ ห้าสิบ เหรียญเอง ทุนเราคืนมาแค่ ห้าสิบ เหรียญเองนะ ดังนั้นเราต้องไปเทรดต่อไม้สาม ซึ่งไม้สามเราก็ลง หนึ่งร้อย เหรียญ ได้มาอีก ห้าสิบ เหรียญ กลายเป็นว่าเราแพ้หนึ่งไม้ แต่ต้อง เทรดชนะถึงสองไม้ ถึงจะมา cover ทุนที่เราเสียไป แบบนี้ มันไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่ เต้าเลยมองว่า มันเพิ่มความเสี่ยง หรือมันเพิ่มความเหนื่อยสำหรับการเทรดของเรา ถ้าเจอกราฟที่จ่ายเปอร์เซ็นต์น้อยแบบนี้ แต้วเลยเลี่ยงที่จะไม่เทรดมากกว่าในส่วนของการที่แต้วจะเข้าเทรดเพื่อทำกำไรนะ ถ้าสำหรับคนที่ฝึกอยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะฝึกไม้ละเหรียญอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่เริ่มมีเป้าหมายเป็นตัวกำไรแล้ว กราฟที่จ่ายเปอร์เซ็นต์น้อยๆ ก็ ไม่เสี่ยงที่จะเข้าเทรดดีกว่า ต่อไป ข้อที่สองคือในเรื่องของ กราฟ ที่วิ่งไม่เป็นเทรน ปกติกราฟมันจะมีเทรนขาขึ้น เทรนขาลง sideway ใช่ไหม อันนี้ถ้าเราอ่านออกเราก็เทรดได้ แต่กราฟที่มันวิ่งไม่เป็นเทรน ตลาดไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเรา แบบนั้นเราจะเข้าเทรดได้ไหม ก็ไม่ได้ เสี่ยงเกินไปใช่ไหม เฮ้ย กราฟมันวิ่งไม่เป็นเทรนอ่ะ จะกดขึ้นได้เหรอ ก็เสี่ยงอ่ะ หรือจะกดลงเหรอ เสี่ยงเข้าไปอีก หรือจะแบบ sideway เหรอ เสี่ยง เพราะข้อมูลกราฟไม่ได้ให้อะไรมาเลย ดังนั้นกราฟแบบนั้นเราไม่เทรดค่ะ หรือสาม กราฟที่วิ่งเป็นเทรนนะ แต่มี swing high swing low ที่ไม่ได้ชัดเจนมากหรือหาจุดพักตัว จุดที่จะเข้าเทรดอะไม่ได้ อย่างเช่น ตรงนี้ละกัน คือตอนนี้กราฟมันเกิดขึ้นแล้ว เราดูรู้ว่า โอเค กราฟลงตลอดเลย บางคนบอกว่า โอ้ ถ้าเป็นเรานะ เราก็กดลงอย่างเดียวเลย ถามว่าหน้างานจริงตอนนั้นเรารู้ไหมว่ากราฟมันจะวิ่งลงทุกแท่งแบบนี้ มันไม่รู้หรอก นะดังนั้น เรารู้ว่าตอนนี้เขาวิ่งลงนะ แต่มันไม่ชัดเจนไง มันไม่มีการพักตัวเลย ซึ่งซึ่งถ้ากราฟที่ดีมันควรจะเป็นแบบ ประมาณนี้ใช่ไหม สมมุติขาลง วิ่งลงมาปุ๊บ ขึ้นไปย่อตัวหน่อย วิ่งลง ขึ้นไปย่อตัวหน่อย แล้วก็วิ่งลงแบบเนี้ย ซึ่งแบบจุดพวกเนี้ยเราก็หาเล่นลงได้ไหม ได้ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าแบบเนี้ย วิ่งเป็นเทรนลงนะ แต่จุดไหนที่จะเป็นจุดขึ้นไปพักตัวเพื่อที่เราจะรอกดลงล่ะ มันหาไม่ได้ มันหาไม่ได้ มันเป็นเทรนลงจริง แต่มันหา swing high swing low ที่จะเข้าทำการกดลงไม่ได้แบบนี้ เราก็ไม่เล่น โอเคไหมคะ อันนี้คือในส่วนของเทรนขาลง ถ้าเทรนขาขึ้นล่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ ก็คล้ายๆกัน เรารู้นะว่าเทรนวิ่งขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ วิ่งขึ้นแค่แป๊บเดียว ลงอีกแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้แบบชัดเจนมาก นี่ก็วิ่งลงแบบไม่ได้ชัดเจนมาก แบบเนี้ยเราอ่านไม่ค่อยออก เราหาจุดที่จะเล่นขึ้นหรือเล่นลงไม่ค่อยได้ แต่ก็ไม่เข้าเทรดเหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนจะได้เนาะ โอเค อันนี้ตรงนี้ได้อยู่ แต่หลังจากตรงนี้ปุ๊บเป็นไง นึกว่าเขาย่อตัวจะขึ้นต่อ แต่เขาไม่ขึ้น เรายัง คือกราฟมันยังไม่ชัดเจนว่ามันจะขึ้นแบบชัดเจนอะนะ แล้วอยู่ๆก็ลง แบบเนี้ยมันอ่านยาก แต่ก็มองว่ามันไม่น่าเทรด หรือจะเป็น sideway อันนี้นับเป็น sideway ไหม ก็ sideway นะ แต่ sideway ชัดเจนไหม ก็ไม่ชัดเจน ตรงนี้ล่ะ อ่า เหมือนจะ sideway อีกแล้ว ลงมาถึงนี่ แบบเนี้ย มันเป็น sideway ที่ไม่ได้สวยมาก หรือไม่ได้ชัดเจนมาก แบบนี้ถึงแม้จะเป็นเทรน แต่ข้อมูลไม่ชัดเจนนะคะ low ไม่ชัดเจน high ไม่ชัดเจน แบบนี้ก็ไม่เข้าเทรดเหมือนกัน อ่านไม่ออกเนาะ ต่อไป ข้อที่สี่ กราฟที่ไม่น่าเทรดคือกราฟที่ไม่เล่นกับแนวรับต้านหรือไม่ฟังแนวรับแนวต้านนั่นเอง ซึ่งข้อนี้สำคัญ ข้อนี้สำคัญนะ หรือแนวซ้อนอะไรพวกนี้จัดอยู่ในหัวข้อแนวรับแนวต้านหมดเลยนะ สมมติแต้วตีแนว ปึ๊บ ตีแนวนี้เนาะ ส่งกราฟขึ้นสูง ปึ๊บ ตีไส้ตรงนี้ก่อน เห็นไหมคะว่า เฮ้ย เหมือนสวยนะ แต่กราฟลงมาปุ๊บ ปิดบนแนวจริงนะ แท่งนี้น่าจะขึ้นหน่อยเนาะ ไม่ขึ้น แล้วปรากฏก็เบรกลงมา แล้วก็เบรกกลับอีกแล้ว เนี่ย แบบนี้จะเรียกว่ากราฟไม่น่าเทรด ยิ่งกราฟที่หาแนวกว้างๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้ก็แนว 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 แบบเนี้ย คือแนวมันซ้อนกันมาก และกราฟก็ไม่ได้ฟังแนวแบบชัดเจน อันนี้ก็เลี่ยงที่จะไม่เข้าเทรดดีกว่า กราฟไม่น่าเทรดของแต้วมีสี่ข้อนะ ทันไหม เร็วไปไหมนะ ข้อแรกคือกราฟที่จ่าย profit น้อยๆ ข้อที่สองคือ กราฟที่เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นเทรนอะไร เทรนขึ้น เทรนลง หรือ sideway สาม กราฟวิ่งเป็นเทรนนะ บอกได้ว่าเนี่ยเทรนลง บอกได้ว่าเนี่ยเทรนขึ้น บอกได้ว่านี่ sideway แต่ไม่ได้ชัดเจนมาก คือ high คือ low หรือจุดพักตัวต่างๆ ไม่ได้ชัดเจน บทจะวิ่งลงก็พุ่งซะ ไม่มียอดไม่มีฐานให้ขึ้นไป test หรือตีแนวเลย อันนี้ไม่เทรด และข้อสุดท้ายข้อสี่คือ กราฟที่ไม่ฟังแนว กราฟที่ไม่ฟังแนวก็คือ แนวเป็นแนวที่สวยมากเลย กราฟสร้าง pattern เหมือนจะเล่นแต่สุดท้ายเบรกไปเฉยเลย ไม่ได้ฟังแนว เบรกไปไม่พอ เบรกแล้วควรจะลงต่อ ไม่ลงค่ะ ขึ้น เป็นการเบรกไปเบรกกลับ หรือเราเรียกกันว่าเบรกหลอก แบบนี้ไม่เข้าเทรด แม้แต่แนวที่ซ้อนกัน ตรงนี้ก็แนว ตรงนี้ก็แนว ถัดไปอีกก็มีแนวอีก แบบนี้ไม่เข้าเทรดค่ะ สี่ข้อสำหรับกราฟไม่น่าเทรด ต่อไปกราฟที่ควรระมัดระวังเป็นยังไง สำหรับแต้วแล้วกราฟที่ต้องระมัดระวังคือกราฟที่เป็น doji พวกนี้ กราฟที่เป็น doji เยอะๆ ซึ่งถ้าเราดูในห้าวิ จะเป็นพวกแท่งสีเทาๆเนี่ย เนี่ย แท่ง แท่งสีเทาๆ หรือแท่ง doji แบบเยอะๆ คือกราฟไม่มี volume นั่นเอง สำหรับแต้วจะมองว่าหลีกเลี่ยงดีกว่า เพราะอะไร แรงซื้อแรงขายมันสู้กันไม่ชัดเจน พอแรงซื้อแรงขายสู้กันไม่ชัดเจน ถามว่าเราในฐานะของคนที่จะเข้าซื้อ buy หรือ sell จะมีความชัดเจนกับจะเอาอะไรแน่นอนกับตลาดได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเสี่ยงไหม เสี่ยงมาก แบบนี้หลีกเลี่ยงน่าจะเป็นผลดีที่สุด กับกราฟอีกประเภทหนึ่งคือกราฟที่สวิงรุนแรง หลายคนชอบนะ กราฟแบบสวิงรุนแรง รู้สึกว่าเด็ดปลายไส้บนเด็ดปลายไส้ล่างเนี่ยสนุก แต่สำหรับแต้วแต้วมองว่า โอกาสที่เราจะเด็ดได้ปลายไส้บนจริงๆมันมีน้อย ด้วยความที่เขาวิ่งสวิงแรงไง เราจะกดข้างบนแหละ แต่บางทีมันกระชากลงมาติดด้านล่างอย่างเงี้ย ก็เสี่ยงไปเนี่ย กราฟที่ทิ้งไส้ยาวๆแบบเนี้ย อันนี้ทั้งทิ้งไส้ยาวทั้งเป็นโดจิเลยนะ กราฟแบบนี้นี่เจอปุ๊บปิดปั๊บเลยนะ ไม่โอเค มันเพิ่มความเสี่ยงให้เรา แต่ถ้าใครชอบก็เทรดได้ค่ะ อันนี้แต้วแค่ไกด์แนวทางของแต้วให้เฉยๆว่า ถ้าเป็นแต้วแต้วก็จะไม่เล่นนะ กราฟที่ควรหลีกเลี่ยงก็มีสองแบบนี้แหละ กราฟที่ไม่มี volume กับกราฟที่ทิ้งไส้ยาวๆสวิงรุนแรง โอเค ก็หวังว่า คลิปนี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันเยอะนะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แต้วบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ